Room Tour 2021 <laughs> อีกครั้งแล้วที่ฉันโยกย้ายนะคะทุกคนก็ มาเริ่มกันที่ห้องแรกกันก่อนนะ ห้องแรกก็เป็นห้องนั่งเล่น เป็นห้องที่ใช้งานบ่อยที่สุดเพราะว่ามีโซฟา มีทีวี มีของใช้ต่างๆ มีห้องครัวอยู่ด้วยกัน คือฟ้าชอบที่ห้องนี้เนี่ย ตรงบริเวณกลางห้องเนี่ยเขาจะเป็นโต๊ะ เป็นเหมือนเคาน์เตอร์ที่ยืนได้ แล้วก็เก้าอี้เป็นเก้าอี้สูงอะไรเงี้ย เวลาจะทำครัวหรือว่าจะกินข้าว คล้ายๆพวกครัวฝรั่งที่เป็นโต๊ะยืนทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้ แล้วก็มันจะมีโซนที่เป็นโซฟา ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โทนสีแบบดีมากๆ คือเป็นไม้หมดเลยแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเป็นของเขาหมดเลยนะคะ อันนี้ฟ้าไม่ได้ซื้อเอง ก็มีแค่ของใช้ส่วนตัวบางอย่าง เช่นพวกลำโพงหรือว่ารูปปั้นหรือว่าต้นไม้อะไรเงี้ยเป็นของส่วนตัวหนังสืออะไรเงี้ยเป็นของฟ้าเอง แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยก็คือของที่นี่หมดเลย ใดๆก็คือชอบมากเพราะว่าฟังก์ชันมันดีมาก แล้วก็สีสวยเป็นสีที่เราชอบเงี้ยรู้สึกแบบเป็นห้องที่แบบเหมาะกับฉันมากๆ มันดีทุกคนก็นั่นแหละโซฟาก็สบายๆมีที่วางขาอะไรอย่างงี้ แล้วก็บางทีก็มานั่งมันมีหลายอย่างในห้องเนี้ยก็คือแบบบางทีก็เล่นเกมบางทีก็ดูทีวีบางทีก็เล่นกีตาร์อ่านหนังสือนู่นนี่นั่น หรือบางทีก็ทำกับข้าวทำครัวกินอาหารในนี้ แล้วก็เอาพวกแบบเสื้อผ้ามาซักอะไรเงี้ยคือทำห้องนี้หมด ซึ่งก็ห้องนี้ก็จะใช้บ่อยเวลาเพื่อนมาหรือว่าเวลามาทำนู่นทำนี่เล่นอะไรกันอะไรเงี้ยก็จะอยู่ห้องนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ การตกแต่งก็ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ฟ้าก็เอาต้นไม้มาวางๆนั่นแหละตามสไตล์คือปกติก็จะชอบเติมสีเขียวเข้ามาในห้องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พวกรูปภาพต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็นภาพที่ฟ้าวาดเองมั่ง หรือบางทีก็เป็นภาพที่ฟ้าถ่ายเองบ้างหรือเป็นภาพวาดที่มีคนวาดให้ฟ้าบ้างอะไรเงี้ยก็เอามาใส่กรอบแล้วก็แขวนไว้ประมาณนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่น ส่วนห้องนอนเล็กนะคะ ฟ้าใช้เป็นเหมือนห้องทำงาน ก็คือเป็นห้องทำงานแหละไม่เหมือนเลย คือเป็นห้องทำงานเลย เพราะว่าจริงๆแล้วตรงเตียงของเขาเนี่ยมันเป็นไซส์แบบนอนคนเดียวใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเอาหมอนไปวางเยอะๆๆๆมันก็สามารถเป็นโซฟาอันใหญ่ๆได้อะไรเงี้ยก็เอาไว้พักผ่อนนอนกลางวัน แล้วก็ใช้ทำงานคอมอะไรเงี้ยแล้วฟ้าชอบที่ว่าตรงใต้เตียงเนี่ยเขาจะมีเก๊ะใหญ่ๆเอาไว้ให้เราแบบว่าเก็บของฟ้าก็เอาไว้เก็บอุปกรณ์ทำงานอุปกรณ์วาดรูปอะไรของฟ้าอะไรเงี้ยโต๊ะก็ฟังก์ชันดีเป็นโทนสีเดียวกับห้องทั้งหมดเลยจริงๆทั้งหมดเนี้ยก็คือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โทนสีเดียวกันหมดเลยฟ้าชอบมากมันเข้ากันมันแลดูแบบดูดีเข้ามาแล้วก็เพลินๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตกแต่งด้วยแบบรูปโปสการ์ดต่างๆที่ฟ้าแบบได้มาอะไรเงี้ยรูปถ่ายบางรูปอะไรเงี้ยปลอกหมอนอะไรเงี้ยฟ้าก็เลือกมาเป็นสีๆนะคะให้มันดูแบบเข้ากันกับรูปภาพแบบล้อๆกันอะไรอย่างนี้บนโต๊ะทำงานก็ไม่มีอะไรมากเป็นอุปกรณ์ต่างๆมีน้ำหอมประดับนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้ค่ะห้องนี้ก็แสงเข้าตอนเย็นสวยดีฟ้าชอบ ในส่วนของระเบียงนี้ต้องบอกเลยว่าก็สุดปังเหมือนกันเพราะว่ามันหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทุกคนก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกทุกวันเหมือนกันตรงนี้คือฟ้าชอบที่ห้องนี้มันเห็นพระอาทิตย์ตกได้หลายมุมมากๆแล้วก็เห็นในมุมที่กว้างด้วยอะไรเงี้ยอย่างบางทีก็แบบซักผ้าเอาผ้ามาตากก็แบบก็ตากตรงเนี้ยแล้วแดดมันก็โดนไงนึกออกปะมันก็ดีผ้าแห้งเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ปลูกต้นไม้อะไรได้สบายมากเพราะว่าแดดมันถึงอะเนาะก็ระเบียงก็กว้างกว้างมากกว้างกว้างดีเลยอะคือกว้างกว่าคอนโดเก่าเยอะมากอันนี้ก็คือแบบสบายอยู่สบาย ในส่วนของห้องน้ำก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ คือที่นี่มีห้องน้ำ2ห้องนะคะ จะเป็นโซนอาบน้ำโซนเข้าส้วม เอ๊ะ โซน อะ งง นั่นแหละ คือจะมีชักโครก อ่างล้างหน้า แล้วก็โซนอาบน้ำเหมือนกันเลย เหมือน copy paste เลย แต่แค่อยู่คนละมุมห้อง มีในห้องนอนฟ้าห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องหนึ่ง ประมาณนี้ เขาใช้โทนสีเป็นโทนดำเทา ก็ดูสะอาดตาเรียบร้อยดีนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องนอนค่ะ master bedroom <laughs> จริงจังปะก็ห้องนอนจริงมันเป็นเตียงใหญ่สำหรับนอน2คนอะไรเงี้ย แต่ว่าฟ้าก็ใช้นอนคนเดียวอะนะ ตรงหัวเตียงฟ้าก็วางแค่โคมไฟ อันนี้เป็นโคมไฟส่วนตัวที่เป็นแบบว่ามันเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบลูกแก้วลูกแก้ว <laughs> งงเหมือนกันฟ้าชอบมากเวลาที่แดดมันส่องแล้วมันไปกระทบกับผนังอะไรเงี้ย แล้วก็วางนาฬิกาปลุกหนังสือสมุดที่ใช้เขียนอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำหอมที่เอาไว้ฉีดให้แบบนอนหลับสบายอะไรอย่างงี้ ก็ห้องนอนก็ประมาณนี้เป็นโทนสีแบบว่าสบายๆคลามๆแบบสีเทาน้ำตาลอะไรอย่างงี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ก็นั่นแหละเซตเดียวกันสีเดียวกันนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งก็วางพวกเหมือนจริงๆวางสวยๆอะไม่ค่อยได้ใช้หรอกน้ำหอมคือวางแบบรู้สึกว่ามันสวยดีเป็นพวกแก้วๆเครื่องแก้วต่างๆแล้วมันดูเข้ากันดี ห้องนอนก็มีทีวีด้วยแต่ว่าไม่เคยได้ใช้เลยส่วนใหญ่เข้าไปนอนอย่างเดียวแล้วก็ตู้เสื้อผ้าหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในห้องนอนก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่มีก็จะใส่ไว้ในห้องนอนเนี่ยแหละเพราะว่าเขาก็มีให้เป็น2ตู้ใหญ่ๆซึ่งก็เยอะอยู่ตอนเย็นคือแดดดีมากเลยห้องนอนอ่ะจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกแบบเป๊ะๆคือฟ้าชอบไปนอนเล่นดูพระอาทิตย์ตกในห้องนอนของตัวเองนะรู้สึกดีแบบชอบที่ว่ามีหน้าต่างที่ใหญ่มากตั้งแต่เขาเรียกอะไรเพดานจนถึงเกือบถึงพื้นอะไรเงี้ยมันทำให้เราเห็นวิวเห็นอะไรต่างๆชัดดีแล้วเวลาแสงเข้ามันสวยมากฟ้าชอบที่นี่เพราะว่าแบบแดดเข้าดีมากอย่างในห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยตอนเย็นก็คือแดดดีดีมากไม่รู้ดีจะดียังไงคือดีสุดๆเลยเป็นมูดที่ดีมากสำหรับการอยู่ห้องอะไรเงี้ย ใดๆก็คือที่เนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ อู้มันดีมากทุกคนแต่ว่าฟ้าไม่ได้เอาชิวๆมาไว้ที่นี่นะคะเพราะว่ามันไม่มีสวนให้น้องวิ่งเล่นฟ้าก็เลยจะเอาน้องไปอยู่ที่บ้านซึ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือน้อง happy มากเพราะว่าอยู่กับสาวๆหมาสาวๆอีก3ตัวใดๆก็คือที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่แล้วพอน้องไปอยู่น้องก็ดู happy ดีกว่าเราแบบอยู่กับน้องคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าอยู่กับน้องคนเดียวบางทีฟ้าต้องออกไปข้างนอกแล้วต้องทิ้งน้องไว้ห้องคนเดียวฟ้าทำใจไม่ได้จริงๆทุกคนฟ้าก็เลยแบบพามาเล่นบ้างเป็นบางช่วงเวลาอะไรอย่างงี้แล้วก็กลับไปหาน้องบ่อยๆเอาเพราะว่ามาอยู่ที่นี่ก็ใกล้บ้านมากขึ้นแล้วก็ได้กลับไปหาน้องที่บ้านบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ลงตัวมากๆแล้วก็ที่นี่ก็แบบตกแต่งสวยงามเนาะฟ้ารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นตัวเองมากๆเลยไม่รู้ทำไมแต่ห้องที่นี่คือแบบมันเป็นฟ้าไม่รู้ทำไมชอบประมาณนี้ค่ะก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับ room tour นะคะถ้าเกิดอยากให้ดูอยากดูอะไรหรืออยาก อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกัน หรือว่าอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไรก็มาคิดถึงทักทายกันได้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย